ตึงหูอ่าปกปิดนะ ทุกคนเมลินดาออกแป้งใหม่ค่ะ Jell Story ก็ไปพลาดมาลองเล่นกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Meilinda Soft Matte Skin Fit Powder Foundation ค่ะ ความปังคือเขามีเบอร์สี่ที่เหมาะกับสาวผิวสองสีแบบเจลด้วยค่ะ ตื่นเต้นมาก เปิดกล่องนะจ๊ะทาดา โอ้ยตลับดูดีมากมีความนูดเก๋เวอร์มาเดี๋ยวจะ swatch ให้ดูกันค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าทั้ง สี่ สีเนี่ยเบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม เบอร์ สี่เนี่ยจริงๆอ่ะเจลใช้เบอร์ สาม ได้นะ แต่ว่ามันออกส้มๆนิดนึงนะคะ เจลก็เลยคิดว่าอ่ะยังไงก็ลองใช้เบอร์ สี่ ดีกว่าค่ะ เปิดตลับออกมานะคะเขาก็จะมีกระจกนะคะ แถมมี สอง ชั้นแบบนี้พับของเขาเนี่ยเป็นกลมๆแบบนี้เลย พับคือดีมากแม่คือแบบนุ่มจริงจังเดี๋ยวเจลวนเนื้อเบอร์สี่นะคะ นี่ประมาณนี้สีเหลืองแหละเจลว่าเจลใช้ได้แน่นอน เอาล่ะตามคำเคลมของเขานะคะ บอกว่า skin fit จะฟิตเข้าผิวหน้าหรือเปล่าไปลองดูกันจ้ะเริ่มเลยตึงตึงตึงนี่จ้า ลองปาดครั้งแรกกันเลยนะคะ ตึงหูอ่าปกปิดนะ ให้นะสีแป้งออกเหลืองเลยนะคะ เจลว่าโอเคอยู่มาเดี๋ยวลองครึ่งหน้ากันค่ะอืม นี่เนื้อแป้งมีกลิ่นหอมด้วยนิดนึงอะ ทุกคนตอนนี้นะคะเจลก็ลงแป้งเมลินดาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นไงบ้างส่วนตัวเนี่ยเจลให้ผ่านเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องของความเหลืองก็ยังโอเคอยู่ และที่สำคัญคือแป้งเมลินดาให้ดูชัดชัดแบบชัดเจนเลยนะ การปกปิดคือเลิศแล้วก็เรียบเนียนไปกับสีผิวได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ พวกรอยดำรอยสิวก็ปกปิดได้ปังเวอร์อะไรเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาคุยกันค่ะ ท่าดาทุกคนนะคะ ตอนนี้เจลก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับลงแป้งเมลิดาตัวนี้ค่ะ ขอบอกก่อนว่าเมคอัพวันนี้เจลใช้ของเมลิดาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานตางานอายไลเนอร์ งานแก้มรวมไปถึงงานปากค่ะ และแน่นอนงานผิววันนี้นี่เลยแป้งจากเมลิดาค่ะ คือเจล Amazing มากในเรื่องของการปกปิด ลงบนผิวแล้วก็ดูไม่แห้งเลยนะคะ เพราะว่าแป้งโดยปกติทั่วไปเนี่ยจะแห้งมาก เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมี
Super Egg Hya นะคะ
ช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูมีความชุ่มชื้นและที่สำคัญเนี่ยยังผสมสารกันแดดด้วยนะคะ และที่สำคัญไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน ผิวแพ้ง่ายใช้ได้จ้า งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยจะล็อกผิวติดทนคุมมันยาวนานหรือเปล่า ตามไปดูกันได้เลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้ากันเต็มๆเลยแบบจริงจังนะคะ ก็ถามว่ามีความมันเล็กน้อยไหมก็นิดหน่อยนะคะ ตรงช่วงหน้าแก้มนะคะ แต่ว่าการติดทนตัวนี้ก็คือเฮ้ยตกใจ ตกใจเลย เพราะว่าไม่นึกว่าจะติดทนได้นานขนาดนี้นี่เมคอัพวันนี้คือเต็มจัดเต็มแล้วติดทนเวอร์ส่วนตัวแป้งเนี่ยสีก็ไม่ drop ลงมาเยอะแยะมากมายนะคะ เจลถือว่าโอเคเลยให้ผ่านจ้า ยังไงถ้าใครชอบแป้งตัวนี้นะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ